สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว zx10rr เป็นตัว Limited นะครับ ของพี่เบลสายหยอกนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พี่เบลนะครับ <laughs> มีช่องด้วย <laughs> แต่ไม่ลงคลิป
แฮง <laughs> ไม่เลิกทำนะครับ
เลิกทำแล้ว โอ้สับตั้งเยอะ
<laughs> ไม่ได้เลิกขี้เกียจ
<laughs> เออ เดี๋ยวดูโดยรวมก่อนนะครับ เป็น Limited มา อธิบายรายละเอียดครับพี่เบล
RR ครับ RR มันเป็น ZX10 เป็น Limited เป็น Limited ตัวนี้เป็นปี 2018 ครับ
ปี18
2018
คันที่เท่าไหร่นะครับ
มีรถ 18 มี 39 คัน อันนี้เป็นคันที่ 20
คันที่20อันนี้ซื้อที่ไหนนะครับ
ที่อุบลครับ
ที่อุบล แต่ละศูนย์มีคันเดียวใช่ไหมครับ
เขาจะมี 10 จะมี dealer รับมาได้แค่1คันต่อ
อ๋อ
ถ้าหมดไปแล้วคันหนึ่งเขาก็เอามาใหม่
มารีวิวของแต่งเลยดีกว่าครับ
ของแต่งไม่เยอะครับ มีเอาจากตรงกลางเลย
ตรงกลาง
<laughs> ที่อื่นไม่ทำตรงกลาง
<laughs> ตรงกลางก่อน
ตรงกลางก็จะมีกิโยงของแบรนด์ไทยครับ เป็นของคาโมอิ
คามุอิ
คาโมอิแล้วก็
พับได้
พับได้ นี่ก็พับได้
แต่ของผมพับไม่ได้ครับ
ก็ปรับได้
ของแบรนด์ไทยเหมือนกัน พับไม่ได้
RSV
RSV
แล้วก็จะมี ครอบแข้งของ GB Racing ครับ
ทุกคันต้องใส่นะครับ <laughs> เห็นในตัวพันใส่กัน
แล้วก็ตีนเป็ดอะไรพวกนี้นะ
จริง
ไม่เยอะของแต่งไม่เยอะแต่ว่าพักเท้าก็เป็นพักเท้าแต่ง
ไม่เยอะไม่เยอะ
เพราะว่าพักเท้านี่เบิกศูนย์ RR ไม่มีพักเท้านะครับ
อ๋อ
มาเดิมๆอันนี้มากับรถเลย
อันนี้ก็ เขาบอก มากับรถ
แล้วก็ข้างหน้าก็มีชิวหน้า แล้วก็ปลอกแฮนด์
ปอกแฮนด์โดมิโน
ครับ
ชิว
ชิวของซีโร่
ทรงโน อ๋อทรงโน แล้วก็
ข้างล่างก็เป็น กาดหม้อน้ำ
กาดหม้อน้ำของอะไรครับ
EP ครับ EP ผมก็จำชื่อไม่ได้แต่รู้แต่ว่าย่อๆเป็น
นี่นะครับ
EP
อ๋อ
แต่งแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วก็จะมีพวก ครอบถังแล้วก็ครอบฝาถัง
เข้าทาง ฝาถัง
แล้วก็มีเฮท่อครับ แค่นี้แหละ แต่งเรียบๆไปท้ายเอาว่าลืมไปท้ายไปท้ายดี
เรียบๆไฟท้ายไฟท้าย MD ทุกคันต้องใส่อะ MD แล้วก็ท่อ อันนี้ GB ฝั่งขวานะครับ มีน็อต โปโบ
โอโบ4ตัว
โอ้กระจกไม่ใส่
ของแถม
<laughs>
ซื้อของแต่งกับเขาทั้งคันเนี่ยซื้อร้านนี้ก็เขาเลยแถมโปโบให้
อ๋อ
ผมมันไม่ใช่ไทเทเนียมมันเป็น มิเนียม
เป็นมีเนียมนะครับ
แต่โคตรแพงตัวละ400ตัวละ400เอ้ยตัวละ200 4ตัว800กล่องหนึ่ง
ขนาดมีเนียมนะครับ
<laughs>
ยังแพง
ขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่ออันนี้รถกี่ปีแล้วครับปี18 9 20
ออกปี 19ครับออกปี 19 20เฮ้ยออก18เลยออก18
ปี 19
18 19 20 3ปี
3 ปี
กุม
ไม่
ภาครบ3ปีเต็มพอดี
ไม่กิโลครับ
ไม่ 8,100
โอ้ยังใหม่ๆไม่ค่อยได้ขี่
ไม่ค่อยได้ขี่กับ RR จะมีไม่เหมือนเพื่อนก็เป็นกุญแจครับ
กุญแจ
กุญแจเป็น RR จะมีเฉพาะใน H2 ครับ
อ๋อ
ใช่มีดอกเดียว
เห็น เห็นประกาศขายตอนนั้นเดี๋ยวนี้ยังขายไหมครับ
ไม่ขายแล้วครับ
ไม่ขายไม่ขายแล้วเปลี่ยนใจ <laughs> นี่ยางยังมีใหม่อยู่
หัว ยางยังใหม่ๆเลย
อืม
ไม่ค่อยได้ขี่
ไม่ค่อยได้ขี่
แต่จะเปลี่ยนแล้วครับ
จะเปลี่ยนแล้ว
มันเกินอายุ
เกินอันนี้ยางปีอะไรนะครับ
น่าจะมากับรถแบบปี 15 16
ปี 16 16
4 ปี
ปี16อืม
ของเดิม
แต่ก็เริ่มแตกแล้ว
เริ่มแตกแล้วเพิ่งเห็น
เริ่ม
<laughs> เพิ่งเห็น
<laughs>
เริ่มแล้ว RR รถเดิม RR ก็จะมีที่เดิมๆก็จะมีล้อ
ล้อแถมมาให้
ครับเป็นล้อมาเชสที่ไม่มีใน
ล้อมาใช่
ZX10R จะมีล้อมาเชสแล้วก็ครอบเบาะ
เดี๋ยวแต่ว่าตัวธรรมดาจะเป็นสามก้านใช่ไหมครับ
ตัวธรรมดามันเป็นล้ออลลอยธรรมดาแต่นี่มันเป็นมาเชส
อ๋อ มาเชด
forged อลูมิเนียม forged นะครับ
โอ้ไปเปลี่ยนยางหาร้านดีๆใส่ <laughs> เสียดาย
ยังไม่เปลี่ยนเลยเพราะเรื่องนี้นะครับ
กลัวเป็นรอย
มีแค่นี้นะครับแล้วก็จะมีแค่เพจบอกแค่นั้นแหละครับ RR ที่เป็น RR
เพจบอกอืม
แล้วก็รถสีดำ
มีการสะบัด
กระเทยไฟฟ้ากระสไฟฟ้า
มันใช้ได้จริงไหมครับเห็นเขาว่าไม่ค่อยได้ผล
ได้ผล 100% เลยครับ
ได้ผล
ใช่เพราะว่าเราไม่ใช่แบบไปขี่ในสนามมันไม่จำเป็นที่ต้องแบบ
อ่า
ไปปรับแมนนวล
เรียกว่าก็โอเคแล้ว
โอเคนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขับเร็วนะ
อืม
เห็นเขาใช้กันบัตรไฟฟ้าวิ่ง200ชนหมาก็มันก็อยู่
อยู่อยู่จะแต่งอะไรอีกไหมครับเนี่ย
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
หมดเงินครับ
หมดเงิน <laughs> นี่ใส่ในอุดกระจกก็พอแล้วครับ
เออ
ขัด
อุดกระจก
ขัดตามาก
อุดกระจกมันจะมีอีกตัวหนึ่งของยี่ห้ออะไรไม่ของแบรนด์ไทยที่เขาจะทำเป็นไฟเลี้ยว มันต้องเป็น pre-order 20 วัน
อ๋อ 20 วัน
แต่ยังไม่มีตังค์เอาแพง 2,000 2,500
ยังไม่มีได้ ช็อตช่วงนี้ช็อต
ช็อต
เศรษฐกิจไม่ดีลุงตู่ไม่ออกเอ้ย
คิดว่าจะมาขายรถยังประกาศขายรถเลย
เออตอนนี้ดีขึ้นแล้วเลยไม่ขาย
ดีขึ้นหน่อยครับ แต่ก็มีแอบนิดนึง
เนี่ยพี่ก็อยากฟังเสียงท่อครับ
เสียงท่อ
เป็น
อันนี้เป็นท่ออาคา
อาคาแท้ไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อนร้อนแดด
อุ่นๆร้อนแดด <laughs> ตอนนี้ร้อนแดด
สตาร์ทให้ฟัง ทรงเดียวกับตัวของนนท์เนี่ยทรงเดียวกันเลย
เหมือนของ 400นุ่มๆนะครับ
ดังประมาณนี้
นุ่มๆ โอเคครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาหาว่าบ้า
<laughs> รบกวนเขา
เดี๋ยวเขาหาว่าบ้า
อันนี้อยู่ปั๊มปตท ไซนี้แรงม้าเพิ่มขึ้นไหมครับ
เพิ่มเห็นที่ร้านเขาบอกว่าเพิ่มขึ้นมา11ตัวไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นคอตรงรุ่นเพราะว่าท่อตัวนี้ผมซื้อมาเป็นฟูมีพี่คนหนึ่งซื้อมาเป็นฟูเขาเอาแค่คอผมก็เลยขอซื้อช่วงนี้มา
อ๋อ
ปกติอาคาตัวนี้มันจะเป็นแบบโค้งๆมาใส่กับแคปตรงนี้มัน
อ๋อ ใช่ใช่เคยเห็นครับ
แต่ตัวนี้มันคือมันเป็นแบบเป็นฟูมาเลย เราแค่ไม่ได้ใช้คอของมันนะ
อ๋อ ถ้าซื้อเป็นฟูลจะได้ทรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าซื้อแบบ slip-on จะได้อีกทรงหนึ่ง
จะได้อีกแบบหนึ่ง
อ๋อ ไม่น่า เห็นส่วนมากเขาใส่แบบ slip-on เป็นโค้งงอๆ
มันไม่สวยพอดีพี่เขาซื้อมา120,000กว่า
ไม่สวย อ๋อ
ก็เลยขอซื้อเขาขายให้48,000นะเขาเอาแต่คอไปผมเอาไป
อันนี้เท่า 40,000 อ๋อเท่ากับเหมือนซื้อคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
<laughs> คนละเกือบคนละครึ่งนึง
เพราะว่าพี่เขาเอาไปลงสนามครับตอนนั้น
แต่อันนี้ก็ full อยู่แล้ว
ฟูอยู่แล้วครับไทเทเนียมก็ไทเทเนียมทั้งเส้นเลย
ไทเทเนียม ไทเทเนียมทั้งเส้น
เพราะว่า
ก็เท่ากับ full
ZX10 ทุกคันเลยครับไม่ว่าจะเป็น RR อะไรมันก็จะเป็นคอไทเทเนียมมาเลยเกรดเดียวกันเลย
ใช่
เพราะว่า โรงงานผลิต ไอคาวาของเฉพาะ ZX10 เนี่ย ของเดิม บริษัทอาคาโบวิกเป็นคนผลิตคอให้
อ่า
ทุกคันเลย
แต่ว่าคุ้ม
คุ้มครับ
คุ้มมากใช้ได้10ได้ทั้งปั๊มล่าง
ปั๊มล่างโช้คแล้วก็ปั๊มบน
โช้ค ปั๊มบน
แต่เห็นเขาไปเปลี่ยนเป็น ตัว19โลโก้แดงธรรมดาครับ
ใช่
เบรกดีตัวนั้นแต่ตัวนี้ก็ดีอยู่
ดีดีในระดับหนึ่ง
มันเหลือครับมันเหลืออยู่แล้ว
เหลือๆอยู่แล้ว
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นนักแข่งมืออาชีพเลยขี่รถเร็วอะไร
แต่ว่าก็เท่านี้ก็พอแล้วครับ ไม่ค่อยได้ขี่ <laughs> ทำแต่งาน
<laughs>
เท่าที่รู้มา คิดว่าจะกลับมาทำช่องไหมครับ
ก็ ดูครับถ้ามีโอกาสก็น่าจะกลับ
ถ้ามีโอกาส ก็หมดแล้วแหละ
หมดแล้ว
ก็ขอบคุณพี่เบลมากนะครับ
ครับผม
ใครสนใจก็ทักทายได้
ทักทายได้เจอที่ไหนทักทายได้
ใครเห็นคันนี้ อยู่เรื่องเนี่ย อยู่ยโสธรนะครับ น่าจะมีคันเดียวมั้งใช่ไหม
ในเริงมี2 คัน
มีสองคัน
ครับ จริงๆเขาให้อำเภอโควต้าจังหวัดละ1หรืออำเภอละ1นี่แหละ แต่ว่าทะลึ่ง <laughs> ทะลึ่งได้
<laughs>
<laughs> แต่พอดีที่ได้เพราะว่าคันนั้นมันปี17คันนี้ปี18เขาก็เลยเอารุ่มมารวยให้
อารมณ์
ไม่รู้ เขาอยากขายก็ขายครับ
<laughs>
อำเภอ8 คันก็ได้
ใครมีตังก็ซื้อ
<laughs> มีตังค์ก็ซื้อ
โดยรวมนะครับ ดูอีกรอบ สวยมากนะครับ แต่ว่าตัวจริงสีดำสวยมากนะครับ
ถ่ายรูปไม่ขึ้นครับสีดำ
แต่ว่าตัวจริงสวยมากๆ
แต่ตัวจริงสวย
โอเคครับ ก็น่าจะหมดเท่านี้แหละ <laughs> ขอบคุณพี่เบลอีกรอบนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมครับผมขอบคุณครับ
นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย